เรื่องของการเป็นผู้บรรยายโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยใช่ไหมคะคือจริงๆอ่ะเบื้องต้นเลยเนี่ยค่ะโดยส่วนใหญ่เท่าที่เขามีกันมานานแล้วคือพี่หนิงก็เข้ามาสักประมาณ 20 ปีเนาะ ก่อนหน้านั้นพวกพี่ๆที่เขาดำเนินการกันมามีทั้งคนที่เป็นพิธีกรมีทั้งคนที่เป็นผู้ประกาศข่าวนะคะและมีทั้งคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือผู้รู้ทางด้านประวัติศาสตร์แล้วก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการบรรยายเวลาที่มีถ่ายทอดสดโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะคะแต่เท่าที่สังเกตก็คือ 1 ต้องสนใจหรือรักในเรื่องราวเกี่ยวกับโบราณราชประเพณีเรื่องติดตามข่าวสารข่าวในพระราชสำนักเรื่องของศิลปวัฒนธรรมเพราะว่าการบรรยายพระราชพิธีมันจะมีองค์ประกอบเนื้อหาอยู่ในนั้นมากมาย มีทั้งตัวข่าวมีทั้งตัวที่มันเป็นสิ่งที่ต้องไปสืบค้นตำราเป็นเรื่องประวัติศาสตร์เป็นเรื่องโบราณราชประเพณีตั้งแต่ยุคเก่ามาจนถึงยุคปัจจุบันเพราะฉะนั้นเวลาพูดอะไรออกไปแล้วผิดยุคสมัยเนี่ยก็ไม่ได้ละนะคะ เนื้อหาสาระที่จำเป็นจะต้องค้นคว้าเนี่ยค่ะจึงจำเป็นต้องมีผู้รู้หรือสนใจใฝ่รู้ที่จะเรียบเรียงสิ่งเหล่านั้นสองก็คืออีกเส้นทางหนึ่งคือจะเป็นผู้ประกาศข่าวในพระราชสำนักของแต่ละช่องส่วนใหญ่จะเป็นเส้นทางนี้ในยุคปัจจุบันนะคะ 10-20 ปีให้หลังมาเนี่ย จะเห็นว่าผู้บรรยายโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะเป็นผู้ประกาศข่าวในพระราชสำนักทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าผู้ประกาศข่าวในพระราชสำนักเนี่ยถูกคัดสรรมาแล้วในแต่ละช่องว่าบุคลิกท่าทีน้ำเสียง แล้วก็การอ่านจังหวะจะโคน ไพเราะนุ่มหูเสียงทุ้มเสียงนุ่มอะไรแบบนี้ค่ะความสุภาพเรียบร้อยและท่าทีที่เหมาะสมในการนำเสนอเรื่องราวที่สละสลวยงดงามและก็เต็มไปด้วยเรื่องของความนอบน้อม ความ จงรักภักดีนะแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่น้ำเสียงมันจะออกมาแบบนั้นเนี่ยก็จะทำให้เป็นเส้นทางหนึ่งที่เป็นผู้บรรยายในปัจจุบันนี้นะคะ 10-20 ปีให้หลังมานี้ นอกจากนั้นก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างอาจารย์ธงทองหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะนี่คือผู้เชี่ยวชาญท่านไม่ได้ทำงานเป็นผู้ประกาศหรือพิธีกรโดยปกติแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องเชิญมาร่วมในบางงานหรืออะไรต่างๆและผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาอื่นๆซึ่งไม่ได้หมายความว่ามีแต่เรื่องประวัติศาสตร์เวลามีพระราชพิธีอย่างเช่น พืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญก็อาจจะมีผู้เชี่ยวชาญมาเสริมจากกรมการข้าวหรือผู้เชี่ยวชาญเรื่องอะไรก็แล้วแต่ต่อไปจะเป็นพี่กิติก็ได้นะไปบรรยาย <laughs> พืชมงคลนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะเสริมกันแบบนี้ค่ะมันก็จะเสริม สำหรับตัวพี่หนิงเองนะคะ ตอนที่มาอยู่ itv เนี่ยเป็นช่องน้องใหม่ที่เข้าสู่โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย สมัยก่อนก็จะมี 3 5 7 9 11 มีแค่นั้น 5 ช่อง พอ itv เกิดขึ้นมาตอนปี 3940 ปีแรก 2 ปีแรกเรายังไม่ได้เข้าทีวีพูลนะคะ ก็จะเข้าประมาณสักปีที่ 2 ปีที่ 3 แต่ว่าพอเข้าไม่นานเสร็จปุ๊บ เจองานใหญ่ แล้วครั้งแรกอะค่ะที่ ITV ได้ถ่ายทอด สดแบบในนามของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย คือพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่พระองค์ที เจองานยากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมองหน้ากันเลิกลักในช่องเลยว่าเอายังไงดี <laughs> มันต้องถ่ายทอดและมันต้องมีผู้บรรยาย ก็ ผู้ใหญ่ก็มอบหมายให้ ก็คงไม่มีใครเป็นหน่วยกล้าตายนะคะ พองานแรกเราทำได้ พองานต่อไปเราก็เริ่มเรียนรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็มาเจองานใหญ่อีกงานหนึ่งของ ITV ก็คือ พระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีครองราชย์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 อันนั้นเป็นประวัติศาสตร์ของ ITV แล้วก็ของวงการโทรทัศน์ด้วย เพราะเป็นครั้งแรกที่โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยไม่มีหมายกำหนดการโดยละเอียด เพราะเป็นพระราชพิธีที่ไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทยก่อนที่จะถึงปี 49 ดังนั้นทุกคนเป็นหน่วยกล้าตายหมดเลยค่ะ ทั้งผู้กำกับ ITV เป็นช่องแรกที่ริเริ่มการขอให้มีการติดตั้งกล้องบนพระที่นั่งอนันตสมาคม เพื่อส่องลงมาให้เห็นประชาชนเสื้อสีเหลืองเต็ม ถนนราชดำเนินไล่จากลานพระบรมรูปทรงม้าไปจนสุดสายตา นั่นคือครั้งแรกที่ ITV ทำ ผู้บรรยายก็ไม่เคยมีสคริปต์มาก่อน ไม่รู้ว่าจะต้องบรรยายยังไง พอเข้าแล้วมันออกไม่ได้ด้วยนะ อย่างหนึ่งที่โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจมีกำหนดก็คือว่าพอเสด็จมาถึงเริ่มตัดเข้าโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจเนี่ยประมาณก่อนหน้า 10 นาที คือพวกเราจะรู้ก่อนที่ประชาชนทางบ้านจะรู้ใช่ไหมคะ เช่นเสด็จออกจากวังแล้วนะ แปลว่าคนทางบ้านยังดูละครดูนั่นดูนี่อยู่เลย แต่ว่าคนในทีมงานรู้ละเสด็จออกละ นั่นคือเข้าเพลททรทมีธงชาติอะไรต่างๆปุ๊บ นั่นก็คือเริ่มเข้าบรรยายเพื่อที่จะเกริ่นนำนู่นนี่นั่น พอเสด็จมาถึงนู่นนี่นั่นก็จะเป็นพิธีการไป และโจทย์ก็คือว่าไปเรื่อยๆ บรรยายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสด็จพระราชดำเนินกลับ นั่นคือสิ่งที่เป็นโจทย์ที่ยากของผู้บรรยาย เพราะฉะนั้นถามว่าพอเราเริ่มทำครั้งแรกมันก็อาจจะขลุกขลักบ้าง อาจจะไม่คล่องตัว แล้วพอต่อไปผู้บรรยายทุกคนก็เรียนรู้ที่จะต้องทำกันบ้าน ผู้บรรยายทุกคนก็ต้องเรียนรู้ว่าจะต้องบรรยายอย่างไรให้มันราบรื่นสละสลวยแบบที่ไม่ติดขัด แล้วก็สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้โดยที่คนดูทางบ้านอาจจะจับไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นก็เป็นประสบการณ์ที่ การเป็นผู้บรรยายโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเวลาคนที่บรรยายแล้วอะค่ะ ส่วนใหญ่จึงจะ บรรยายกันนาน อยู่กันยาวๆ เพราะมันเป็นชั่วโมงบิน แล้วมันมีปัญหาเฉพาะหน้าที่จะต้องแก้ไขเยอะ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่จะต้องได้รับความไว้วางใจ คือพอช่องนี้ส่งคนนี้ปุ๊บ ช่องนี้ส่งคนนี้ปุ๊บ ช่องนี้ส่ง นั่นแปลว่าโอเค งานนี้เชื่อมั่นได้ทุกคนไปทำการบ้านเอง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยไม่มีสคริปต์ ดังนั้นเนี่ยเวลาบรรยายทุกคนต้องไปทำการบ้านกันมาเอง มีแต่หมายกำหนดการให้ว่าวันนี้จะเป็นยังไง วันนี้จะเป็นยังไง นั่นคือสิ่งที่ การเข้าถึงของผู้บรรยายใหม่ๆเนี่ยจึงใช้เวลามาก แล้วก็บางทีก็จะต้องมีการประกบพี่ประกบน้องอะไรต่างๆกว่าจะปล่อยได้นะคะ ดังนั้นเวลาเราเห็นผู้บรรยายใครบรรยายอยู่นานๆเนี่ย พึงควรให้กำลังใจเขาค่ะ <laughs> เพราะว่ามันต้องทำการบ้านเอง มันต้องได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วมันพลาดไม่ได้ พลาดก็คือเราต้องรับเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่เป็นโจทย์ที่ยากของการเป็นผู้บรรยายโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย แต่ว่าถ้า ได้ทำมันก็เป็นความชุ่มชื่นหัวใจ แล้วมันก็ใช้คำนี้ได้ตลอดทั้งเวทีนี้เลยนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องที่เป็นมันเป็นประวัติศาสตร์ เราเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมบันทึกประวัติศาสตร์ในพระราชพิธีแต่ละครั้งอะไรแบบนี้ค่ะ